เขาพระสุเมนไปถวายเขาที่ลูก
สุเมน
เจ้ามาเป็นลูกศิษย์กูแล้วกูบอกไว้ให้เจ้าเพียงลำพังแน่นอนนะลูกจ๋า
ปู
อืม
แสดงว่า แก้วกับพ่อรถปินลินสิเป็นผัวเป็นเมียกันอีหลีบ่ปู
สมใจดังฝ่ายมองลูกจ๋า
อย่างก่อน ปูก็เป็นแก้วกราบลาปูนะจ๊ะสิไปเขาพระสุเมนหาพระรถปิน
อื
ลิน
มไปจะไปเรียนของอาตรงไปทางนี้แหละเขาพระสุเมนก็ได้
ในตอนนี้ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปู่ฤาษี แก้วมันนี่ขอลา พ่อปู่ฤาษีท่านไปจัดการเด้อตามที่ มีบัญชา ดอกเพิ่นสั่ง เขาพระสุเมนต้องได้ตั้งออกมาเข้านี้นะ ขันบ่ได้นั่นนาโทษใหญ่คือประหาร ขอบคุณเด้อปูที่ลูกตนลานได้อย่างมาโนพันพอวัดกำหนดมาจอการเวลามันมา แล้ว พ่อปูเอ๋ย
จ๋า
ลาปูไปมือนี้ในกายที่ สง่างามโอ้ยแน่นอน โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยลันนา หลานกลับลาปูนะจ้า
ออกเดินทางลูกแก้ว
ไปเขามาสุดเสียง